ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยชาวราศีสิงห์นะครับจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระอาทิตย์ นะ เราจะเรียกว่าตนุไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนนะครับนะถ้ามีดาวดีตั้งรับก็จะให้คุณถ้ามีดาวไม่ดีตั้งรับนะเป็นศัตรูกันเป็นปาตาปักต่อกันนะก็จะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับแน่นอนครับตนุรักของเราไปสถิตอยู่ในราศีเมษนะเอาละตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับไปจนถึงวันที่สิบสี่ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับก็แสดงว่าตัวของเราเองอยู่ในช่วงที่ นะทำอะไรเนี่ยก็เป็นที่นะครับต้องตาต้องใจของหัวหน้างาน นะครับหรือทำอะไรเนี่ยผลงานมันจะโดดเด่นนะตัวเราเองอยู่ในเรือนของสุภะเนี่ยนะครับจะขยับหรือนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะนะครับจะเป็นที่ต้องการของคนนะครับและจะเป็นช่วงที่มี นะครับชื่อเสียงและเป็นช่วงที่ดวงดาวนะครับตนุรักของเราอยู่ในช่วงที่สูงที่สุดนะครับนะในช่วงของในรอบสิบสองเดือนเลย นะครับเพราะว่าท่านจะเดินเนี่ย เดือนละหนึ่งราศี นะครับไม่มีการเดินหน้าถอยหลังนะครับนะตรงนี้ถือว่าให้คุณนะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่นะครับเวลาดาวเข้าในราศีเมษ นะครับแล้วหลายๆปีจะดีเนี่ยส่วนใหญ่จะดีนะครับนะเว้นแต่ว่าเป็นกาลกินีสิบปีครั้งนะครับนะถึงจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแต่แน่นอนนะครับการที่ตนุรักของเราได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับแล้วถ้ามีดาวที่ให้คุณและหรือมีดาวที่ทักษาดีๆนะครับนะส่งกระแสถึงเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีชื่อเสียงทำอะไรยังไงก็นะครับเป็นที่นะครับสำเร็จหมดไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับนะ นะครับตอนที่ พระอาทิตย์อยู่ในราศีเมษก็จะเป็นในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสี่จะเข้ามหัทโนฤกษ์เป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่จะหยิบจะจับอะไรยังไงเนี่ยมันจะราบรื่น นะครับวันที่สิบสอง ถึงสิบสี่เนี่ยเข้าโจโลฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับไหวพริบปฏิภาณฉลาดนะประมาณนี้นะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่แปดจนถึงวันที่สิบเอ็ดนะเราจะเข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงในช่วงนั้นนะครับถือว่าให้คุณนะก็ต้องบอกว่าดีเยี่ยมนะหลังจากย้ายไปดีกว่าเดิมอีกนะครับนะตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนกำนับได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะนะครับองค์เกณฑ์ก็เป็นเกณฑ์แห่งความสูงส่ง นะ เจริญรุ่งเรืองนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานความสำเร็จอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่าโอเคนะตนุรักษ์คือตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานนะครับได้ตำแหน่งนะครับองค์เกณฑ์เลยส่งผลให้ชาวราศีนะครับสิงห์นะครับเรื่องหน้าที่การงานถือว่าดีนะครับคนตกงานนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานตามศักยภาพของตนนะนะครับนะก็ต้องยอมรับนะครับว่าชาวราศีสิงห์เกี่ยวเรื่องของงานหรือคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเนี่ยต้องยกให้เขาเลย number one เลยนะอันนี้ถือว่าดีนะครับยินดีด้วยนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์นะครับสถิตอยู่ในราศีพฤษภจะเป็นในช่วงของวันที่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา สิบสามนาฬิกา สี่สิบเอ็ดนาที สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันช่วงชิงนะครับเขาเรียกว่าฤกษ์ฉลาดฤกษ์แข่งขัน โจโลฤกษ์นะแล้วก็เข้าภูมิปโลนะครับในวันที่สามสิบจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเป็นฤกษ์แห่งความมั่นคงก็ถือว่าโอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวความสำเร็จ นะครับในราศีเมษนะครับอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าการก่อร่างสร้างตัวอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์ความสุขในบ้านความสุขในครอบครัวนะครับในช่วงนะ ของวันที่หนึ่งนะไปจนถึงวันที่เก้าเนี่ยยังดีอยู่นะก็ต้องบอกว่ายังดีอยู่เพราะว่าพันธุยังเป็นลาภะยังโชคดีอยู่นะนะหลักทรัพย์งอกเงยหรือทำอะไรยังไงได้รับการผลักดันสนับสนุนยังถือว่าดีอยู่นะครับหนึ่งถึงเก้าเนาะนะสุภะ นะครับก็ไปสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะครับก็แสดงว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอยู่มีคนคอยช่วยเหลืออยู่อันนี้ถือว่าดีนะครับแต่หลังจากนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับไปสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะครับในช่วงของ วันที่สิบ นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสี่ยี่สิบเก้า นะครับอันนี้ไม่ดีแล้วเข้าวินาศนะครับนะแต่ตอนที่อยู่ในราศีเมถุนเนี่ยให้ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่านะครับท่านเนี่ยนะครับหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเขาเพชฌฆาตเลิกนะจุดต้องระมัดระวังคือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนั่นเองที่เขาระวังผิดนะให้ระมัดระวังหน่อยนะครับเอาละนะครับนะ เรามาดูกันต่อเนาะการที่พันธุตกวินาศก็แสดงว่าจะมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคนในครอบครัวมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของความไม่เข้าใจกันในที่ทำงานนะก็เป็นเรื่องจุกจิกอ่ะอันนะอันนี้ก็ลองมาระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีเนี่ยไม่จุกจิกแล้วถ้าเป็นกาลกินีจะยุ่งเลยนะครับนะรถเสียรถซ่อมนะครับถูก คนว่าร้ายนะครับหรือสุขภาพคนที่บ้านมีปัญหาคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถืออันนี้จะมีปัญหาเพราะว่านะครับชาวราศีสิงห์เนี่ยดาวพระอังคารนะ ตกวินาศเนี่ยจะเป็นช่วงที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นตัวแทนของพันธุก็คือคุณแม่เนาะ แล้วก็ดาวพระอังคารเนี่ยในราศีเมษเนี่ยก็เป็นพันเอ่อเป็นในเรื่องของสุภะนะครับที่เป็นในเรื่องของคุณพ่อนะครับนะทีเนี้ยเวลาตกวินาศเนี่ยอันนี้มันจะยุ่งนะวินาศก็แปลว่าลับๆซ่อนเร้นหรือห่างไกลหรือความวิบัติหรือความสูญเสียหรือกักขังจองจำอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่านะครับช่วงที่ดาวพระอังคารนะครับนะตกในราศีกรกฎไม่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์นะก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะแต่ว่าจะหนักหรือเบาอยู่ที่ว่าทักษะเป็นไงถ้าเป็นกาลกินีอันนี้ยุ่งยุ่งเลยนะแล้วไปสัมพันธ์ดาวอริมรณะอันนี้ยุ่งแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าเงื่อนไขนี้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปกติแค่ว่าเราเองอย่าไปขวางทางคนนะครับเขาให้ทำอะไรเราก็ทำไม่ไปขัดแย้งก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะอีกภพเรือนนึงเนี่ยสุภาพตกวินาศด้วย นะสุภาพตกวินาศเนี่ยอย่าไปขัดใจคนนะถ้าขัดใจคนนะมันจะมีปัญหานะและเรื่องของอุดมการณ์หรืออุดมคติในช่วงนี้นะครับถ้า คุยกันเล่นๆขำๆก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันถึงขั้นที่ทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะถึงขั้นต้องออกจากงานนะครับหรือถึงขั้น คนคิดไม่ดีกับเรานะก็นิ่งเสียตำลึงทองซะดีกว่าเนาะมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรยังไงนะพยายามอย่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่พยายามอย่าขัดแย้งกับใครทั้งสิ้นนะเพราะว่าทั้งพันธุทั้งสุภาพตกวินาศอันนี้ถือว่าไม่ดีนะครับนะแต่ดาวมีสิบดวงไม่ดีหนึ่งดวงดวงอื่นก็พัฒนาให้ดีได้นะครับตอนที่อยู่ในราศีกรกฎ นะครับสิบถึงสิบห้านะครับเป็นเพชฌฆาตฤกษ์นะ ก็เป็นเรื่องตัดสินใจตัดสินใจดีก็เฮงตัดสินใจไม่ดีอันเนี้ยยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะนะครับแล้วก็วันที่สิบหกจนถึงสิ้นเดือนเลยเข้าราชาฤกษ์นะครับก็เป็นฤกษ์สะดวกสบายนะครับนะช่วงนั้นก็จะเป็นอะไรที่เวลาเจออะไรมันสามารถเคลียร์ได้นะครับต่อไป เรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่ง นะครับดาวพระพุธท่านเป็นดาวการเงินเลย นะกระแสเงินสดเลยรายได้เงินเดือนนะเงินประจำนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีเมถุนเนี่ยแปลว่าลาภะลาภะก็แปลว่าช่องทางในการหาเงินหาทองรายได้สองรายได้สามการทำให้มันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของรายได้ที่มันงอกเงยในลักษณะต่างๆนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของเดือนนี้นะครับนะก็ดีนะครับแต่ว่า ยุ่งยุ่งวุ่นแค่วันที่สองถึงวันที่ห้านะครับดาวเจ้าเรือนการเงินอยู่ในราศีเมษวันหนึ่งแต่หลังจากนั้นก็จะไปอยู่ในราศีมีนในช่วงวันที่สองถึงวันที่ห้า นะครับเวลานะ ไปสถิตอยู่ในราศีมีนนะครับในช่วงของวันที่สองจนถึงวันที่ห้าเวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับแต่ยังดีที่เข้านวางผูกเอกนะถ้าเราเองไม่ไปทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นก็จะไม่มีปัญหานะครับเพราะการที่ดาวเจ้าเรือนการเงินตกมรณะอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะก็แป๊บเดียว สองถึงห้า เนาะนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็ราภะนะครับตกมรณะช่วงนั้นก็พยายามอย่าไปลงทุนหรือว่าไปทำอะไรยังไงที่มันเสี่ยงนะครับนะหรืออะไรก็แล้วแต่คำพูดคำจาเอกสารสัญญานู่นนี่นั่นต้องเอาให้มันรอบคอบนะเพราะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังการเงิน นะ ในราศีกันดาวความสำเร็จนะครับดาวโชคลาภดาวราภะนะฮะก็ไปอยู่ในภพมรณะนะครับช่วงนั้นจะไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะก็ระมัดระวังนะครับแต่หลังจากนั้นไม่มีปัญหาละหลังจากนั้นจะดีงามเหมือนเดิมนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินไปสถิตอยู่ในราศีเมษ นะครับนะในช่วงของวันที่หกนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีอันนี้เขาเรียกว่ากระดุมพระสุภะก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทองมีคนผลักดันนะครับในลักษณะต่างๆให้เรามีเงินมีทองอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะกระดุมพระนะครับสุภะจะหมายถึงการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือบทบาทหน้าที่อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับลาภะไปอยู่สุภะก็แปลว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมากมีคนคอยช่วยเหลือมากนะครับทำอะไรยังไงเนี่ยมักที่จะราบรื่นนะครับไม่มีอะไรติดติดขัดขัดโอ้โหบอกได้เลยว่ากลับมาอยู่ที่เดิมอันเนี้ยปังปุริเยเลยก็ถือว่าโอเคแล้วมาระวังแค่ สองถึงห้า นอกนั้นผ่านหมดนะครับตอนที่อยู่ในราศีเมษนะครับหกถึงยี่สิบเอ็ดเข้าฤทโทแห่งฤกษ์นะเป็นฤกษ์ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดเข้ามาหัตถโนแห่งฤกษ์นะครับเป็นฤกษ์เศรษฐีใหญ่นะครับจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบเก้าจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเราจะเข้านวังปุกเอกนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่สิบสามจนถึงวันที่สิบห้าเราจะเข้านวางพิษช่วงนั้นไม่ควรทำอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับนะดาวพระพุธก็ให้คุณนะทำอะไรยังไงก็เงินทองงอกเงยก็ยินดีด้วยนะครับต่อไป เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะในราศีธนูแปลว่าบุตรหลานลูกหลานไอเดียจินตนาการความคิดริเริ่มนะครับการเสี่ยงโชคการลงทุนการเสาะแสวงหาความเจริญก้าวหน้า นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจการเปลี่ยนแปลงการย้ายถิ่นฐานนะครับนะสุขภาพนะครับอนามัยอะไรก็ว่ากันไปนะถ้าเป็นทักษะที่ดีถือว่าโอเค เราจะอ่านว่า ปุตตะเป็นสุภะนะแสดงว่าบุตรหลานลูกหลานนะครับคอยช่วยเหลือนะครับจากคนที่เคย ลูกนงลูกน้องหรืออะไรเนี่ยขาดนะครับหรือได้ลูกน้องที่ไม่มีคุณภาพนะครับช่วงนี้จะได้ลูกน้องที่ดีได้คนที่มีความสามารถคอยช่วยเหลือผลักดันเป็นมือเป็นเท้านู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับสำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้านะครับก็จะเจอสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เรามีเงินมีทองนะจะมีไอเดียจินตนาการในการหาสินค้ามาขายนะบางท่านก็ขายออนไลน์ก็จะมีสินค้าหลากหลายมากขึ้นนะอันนี้ในมุมดีนี่ถือว่าโอเคเลยนะแล้วดาวพฤหัสเป็นราชาโชคนะก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาจะทำอะไรยังไงจะมีไอเดียจินตนาการนะครับแล้วก็จะได้เพชรเม็ดงามบางคนเป็นศิลปินเป็นเจ้าของค่ายเพลงอะไรประมาณนี้ก็จะมีแบบเพชรเม็ดงามมาให้เราเห็นนะครับเจอเด็กมีแววนะครับเจอคนที่มีศักยภาพอะไรเงี้ยมาคอยช่วยงานมาคอยอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วอยู่ตรงนี้ตั้งหนึ่งปีเลยนะฮะก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นการกินีอันนี้แหละ ระวังนิดนึงเขาเรียกว่ามรณะไปสุภะนะครับว่ามรณะสุภะนะแล้วเชื่อมคำว่าปุตตะไปด้วยก็แสดงว่านะครับลูกน้องตีตัวจากนะครับลูกน้องเอ่อทำให้ปวดหัวลูกน้องทำให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับสินค้าผลิตภัณฑ์มีปัญหาเยอะนะครับสินค้าไม่ตรงปกอะไรประมาณนี้นะก็ต้องระมัดระวังถ้าเรารู้ว่าดาวพฤหัสเรานะครับเป็นการกินีเนี่ยก็พยายามนะครับตรวจเช็คสินค้าถ้าค้าขายออนไลน์ก็ต้องดูคุณภาพงานตรวจเช็คให้ดีนะครับถ้าเป็นในเรื่องของลูกหลานบุตรหลานหรืออะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับนะเราเองก็อย่าไว้ใจมากนะทำอะไรยังไงก็ต้องอยู่ตามกฎตามระเบียบนะก็จะไม่มีปัญหานะถ้าเป็นการกินีจะยุ่งนิดนึงเพราะเขาจะนำเรื่องปัญหาต่างๆมาทำให้เราเนี่ยปวดหัวนะอันนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังนะครับแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีนี่ปังปุริเยเลยบอกได้เลยนะครับนะดาวพฤหัสบดีตอนที่อยู่ในราศีเมษหนึ่งถึงสามสิบเข้าทลิโทแห่งเลิกเลิก ลำบากตอนต้นสบายตอนปลาย นะวันที่สามสิบเอ็ดเข้าเลิกดีเลยมหัทโนแห่งเลิกนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังนะครับสามถึงสิบห้าเข้านวังพิษ นะครับช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่นะครับต้องระมัดระวังไม่ควรทำอะไรยังไงนะครับที่มันเสี่ยงหรืออันตรายนะฮะนะครับจุดที่ให้คุณก็คือหลังวันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นไปจะเข้านวางผูเอกทำอะไรยังไงก็เฮงปังนะครับต่อไป เรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่ง ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุลนะครับเราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมหรือคนหมู่มาก นะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพการงานการกระทำวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตอันนี้ถือว่าดีนะครับนะอยู่ในราศีนะครับพฤษภแป๊บเดียวนะครับหนึ่งถึงสามเองเสวยเทสาตีหลังจากนั้นท่านก็จะย้าย นะครับดาวเจ้าเรือนการงานนะครับมาสถิตอยู่ในราศีเมถุนก็ต้องบอกว่ากัมมะเป็นลาภะนะก็แสดงว่างานดีงานเยอะงานมากงานดกในช่วงวันที่สี่จนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะก็ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์เนี่ยจะให้คุณจนถึงวันที่ยี่สิบเก้างานจะเยอะงานจะมาก นะครับนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับได้รับการตอบรับจากสังคมหรือคนหมู่มากเพราะอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหชะ นะสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยนะครับนะทำอะไรยังไงได้รับการตอบรับจากคนหมู่มาก นะครับนะหรือ สังคมเนี่ยให้คุณนะครับบางทีเนี่ยไม่มีไอเดียไม่มีจินตนาการก็ไปเสิร์ชดูในช่องนู่นนี่นั่นนะแล้วก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจทำให้เรามีไอเดียมีอะไรก็ว่ากันไปนะก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการงานเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนสหชะก็แสดงว่าเราจะโดดเด่นนะฮะเกี่ยวเรื่องของการติดต่อเกี่ยวเรื่องของการงานทำให้เกิดโชคเกิดลาภจะดีลงานจะทำอะไรยังไงโอกาสสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะก็ยินดีด้วยนะครับดาวพระศุกร์ตอนที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับนะสี่ถึงเก้าเข้าเทสาตีเป็นเลิกเดินทางเลิกอยู่ไม่ติดที่สิบถึงสิบเก้าเนี่ยเลิกสะดวกสบายเลิกเทวีเลิกเนาะเขาเรียกว่าเลิกนางพญายี่สิบถึงยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับเข้าเพชฌฆาตเลิกเป็นเลิกของการตัดสินใจ นะครับนะจุดที่ให้คุณจะเป็นในวันที่สิบแปดถึงวันที่สิบเก้า สองวันนะเข้านวางปู่เอกทำอะไรยังไงช่วงนั้นถือว่าดีนะครับจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่ยี่สิบสามจนถึงวันที่ยี่สิบหกเราจะเข้านวางพิษนะครับช่วงนั้นไม่ควรทำอะไรนะครับถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับหลังจากนั้นนะไม่ค่อยจะสู้ดีแล้ว ดาวเจ้าเรือนการงานตกวินาศ นะครับนะ คำว่ากรรมะตกวินาศเนี่ยก็คือพยายามอย่าประมาททำอะไรยังไงพยายามอยู่เบื้องหลังจะดีกว่านะย้ายเข้ามาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับวันที่สามสิบจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับอีกภพเรือนหนึ่งก็สหชาวินาศนะครับเพื่อนฝูงสังคมอะไรก็อย่าไว้ใจมากนะครับอาจจะทำเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นปวดหัวให้นะครับเอาละต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับ ดาวพระเสาร์ท่านเป็นดาวนะครับเจ้าเรือนในราศีมังกร ในราศีมังกรเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริ อุปสรรค หนี้สินความอึดอัดใจความไม่สบายใจอะไรยังไงก็ว่ากันไป นะครับนะท่านเนี่ยมาสถิตอยู่ในราศีกุมนะถ้าไม่ได้เป็นการกินีจรปีนี้หรือไม่ได้มีดาวอริมรณะวินาศตั้งรับอยู่ในราศีกุมแล้วไซนะครับนะก็เป็นเรื่องปกติไปไม่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะก็เทียบเท่าจะเป็นเกษตรไปด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดาวพระเสาร์เดิมทีเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรและราศีกุมพอมีการกำเนิดของพระราหูขึ้นมานะครับท่านก็เลยยกให้พระราหูที่เป็นเพื่อนซีท่านนะยกบ้านให้ไปเลยนะแต่พอดาวจรเราจรมาถึงเนี่ยนะก็เหมือนเราได้กลับบ้านเก่า นะถ้าไม่ได้เป็นการกินีเทียบเท่าเป็นเกษตรก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะในเรื่องของคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาเทียบเท่ากับว่าดาวเกษตรเล็งลัคนามีเกณฑ์ได้คู่ข้ามภพข้ามชาติหรือมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาที่นะครับมีคุณภาพมีความละเอียดนะนะแล้วคบหากันยาวนานสามารถดิวธุรกิจธุรกรรมกันได้แบบนานๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ยอันนี้จะยุ่งนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดบังเอิญเป็นการกินีก็ต้องบอกว่าให้เรามาระวังพอสมควรนะครับเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาจะลงทุนจะร่วมหุ้น นะครับหรือจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับเพราะมันมีเกณฑ์นะครับที่มันจะมีปัญหาในลักษณะต่างๆนะครับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาไม่จริงใจอย่างเงี้ยนะครับนะหรือเกี่ยวเรื่องของความรัก นะจะกลายเป็นพินทุบาทนะครับเพราะเวลาเสาเล็งรักก็เป็นการกินีเนี่ยพินทุบาทก็แปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของคู่ครองหรือแฟนเกี่ยวเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติเพราะดาวเสาร์เป็นดาวคิดมากเป็นดาววิตกกังวล นะครับพอเป็นการกินีก็เลยทำให้นะคนโสดก็โสดยาวเลยเพราะว่านะครับปิดตัวปิดใจปิดไปหมดเลยไม่อะไรสักอย่างเลยนะครับนะก็มโนภาพแห่งความทรงจำที่ เคยเห็นประสบการณ์คนอื่นหรือเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราก็ย้อนมาทำให้เราเองเครียดวิตกกังวลเลยกลายเป็นคนปิดไปเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นกาลกิณีก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเป็นกาลกิณีระมัดระวังหน่อยนะเกี่ยวเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติรวมทั้งคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาด้วยนะนะครับก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะฮะดาวพระเสาร์นะครับที่สถิต อยู่ในราศีกุม นะก็ยังคงเสวยฤกษ์เทสาตีนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบนะครับเป็นฤกษ์ท่องเที่ยวฤกษ์เดินทางฤกษ์อยู่ไม่ติดกับที่ นะวันที่สิบเอ็ดจนถึงสิ้นเดือนเลยถึงจะเลิกเข้าดีนะครับถึงจะเริ่มเข้าฤกษ์ที่ดีนะครับนะเราจะเรียกว่าฤกษ์เทวีฤกษ์นะครับนะเอาละนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวนะครับพระราหู นะ พระราหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมนะเราจะเรียกว่าภพปัตตนิอันนี้เขาเรียกว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาโดยตรงเลยนะครับไปสถิตอยู่ในภพของสุภะก็ยังดีอยู่ถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ยังดีอยู่นะนะครับนะเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองที่มีศักยภาพมีความเพียบพร้อมนะครับสามารถดีลงานหรือเจรจางานหรือทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับร่วมกันในลักษณะต่างๆก็ถือว่ายังเป็นจุดที่นะครับให้คุณกับดวงชะตาเราจะทำอะไรยังไงนะครับก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาที่ดีนะครับนะมีเกณฑ์ที่จะมีความรักที่สดใส นะครับมีเกณฑ์ที่จะมีความรักที่มาพร้อมความเพียบพร้อมอ่ะนะในลักษณะต่างๆเนาะเพราะว่าปัตตานีเนี่ยแปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาคู่ครองสุภาพแปลว่าเจริญก้าวหน้าก็แสดงว่าชาวราศีสิงห์เวลามีคู่หรืออะไรเนี่ยก็จะผลักดันหรือสนับสนุนให้ตัวเองเจริญก้าวหน้ามีความสำเร็จนะถ้าเป็นการร่วมมือเกี่ยวเรื่องของการงานก็มีการร่วมมือกันเพื่อให้องค์กรให้บริษัทนะครับหรือสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าขึ้นไปมีการอัปเดตมีการอะไรขึ้นไปนะครับนะก็ถือว่าโอเคถ้าเป็นทักษะที่ดีโอเคเลยแต่ถ้าเป็นการกินี นะครับอันนี้ระวัดระวังนิดนึง นะเวลาจะร่วมหุ้นร่วมทุนหรือทำอะไรยังไงกับใครต้องเช็คพิจารณาให้รอบคอบนะครับเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรยังไงต้องระมัดระวังนะเพราะดาวราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงนะครับแล้วก็นะเวลารักก็รักแบบสุดๆเวลาไม่ชอบนี่ก็ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นแบบสุดๆเหมือนกันนะครับนะเวลาเป็นศัตรูกันแล้วเนี่ยก็พร้อมที่จะนะครับนะทำให้เรื่องราวต่างๆมันมีปัญหานะเพราะดาวพระราหูเนี่ยนะครับท่านเป็นดาวบาปพระเคราะห์ เวลาให้คุณก็ให้คุณแบบลุกว่องไวเลยเวลาให้โทษก็โอ้โหจมดินเลยนะครับมันก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะถ้าเป็นการกินีเนี่ยอันนี้ต้องบอกได้เลยว่ามีเกณฑ์ที่จะถูกคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาหลอกลวงหลอกล่อนะครับก็จะเจอในรูปแบบต่างๆนะครับที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อแชร์อย่างนี้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการ เอ่อ call center อย่างงี้นะครับอันเนี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเหตุผลเพราะเวลาปัตตนิไปสู่พระและเป็นการกินีเขาจะได้คนที่นำสิ่ง ดีๆมาให้เราเนี่ยมันจะมีน้อยนะครับมันจะมีประเภทพวกหลอกลวงนะครับแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะทำให้เราปวดหัวในลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับก็ให้ระมัดระวังไว้นะครับถ้ามีราหูเป็นกาลกินีเนี่ยนะครับพยายามอย่าไปค้ำประกันให้ใครอย่าไปช่วยใครนะครับแล้วก็พยายามอย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆนะฮะระมัดระวังนะจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรก็ยื่นหมูยื่นแมวไปนะครับนะมีสินค้าแลกเปลี่ยนกันเงี้ยโอเคแต่ถ้าเป็นลักษณะเครดิตลมปากเปล่าหรือพูดอะไรยังไงนี่ระมัดระวังนิดหนึ่งมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับนะตอนนี้พระราหูเองนะครับก็ยังคงสถิตทลิโทแห่งฤกษ์นะครับฤกษ์ลำบากตอนต้นนะครับสบายตอนปลายนะครับต่อไปดาวพระเกตนะครับดาวพระเกตนะครับก็อยู่ในราศีกันก็ถือว่าให้คุณนะกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของเงินนะครับนะหนึ่งถึงสิบแปดเนี่ยกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของเงินทอง นะกระตุ้นเกี่ยวเรื่องของทำยังไงให้เงินเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับทำยังไงให้เงินมันงอกเงยนะเพราะว่าจะตามดาวพุธไปและดาวพุธเนี่ยอยู่ในราศีเมษแปลว่าความเจริญก้าวหน้าก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับจะมีไอเดียจินตนาการเกี่ยวเรื่องของเงินเกี่ยวเรื่องของช่องทางในการหาเงินนะครับหรือคิดอ่านอะไรยังไงก็สุดแท้แต่พยายามจะทำให้เงินเงินทองทองเนี่ยนะครับมันงอกเงยนะครับและยังหมายถึงสายมูด้วยนะครับบางคนก็ไปหาวัตถุมงคลนะครับที่เกี่ยวเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับเกี่ยวเรื่องของการนำเงินนำทองเข้ามาอย่างพวกเหรียญเจ้าสัวอย่างนี้นะครับหรือเงิน อะไรก็สุดแท้แต่ที่ทำให้เงินของเราเนี่ยมันงอกเงยขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่นางฝากเกี่ยวเรื่องอะไรเงี้ยที่เกี่ยวเรื่องโชคโชคลาภลาภเนี่ยหาไปนะครับหรือบางคนก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระนะครับท่องคาถาอะไรเงี้ยนะก็เป็นคาถาเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองคาถาพระศรีวลีพระสังกัจจายนะครับพระอุปคุตอะไรประมาณเนี้ยหาไปเลยนะครับเจริญก้าวหน้านะครับนะหลังจากนั้นนะครับก็จะมาทับลัคนาแล้วนะมาทับลัคนาก็จะเป็นในวันที่สิบเก้าจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตีสองสี่สิบหกนะส่งผลให้มีเซนส์เลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะถ้าช่วงนี้นะมีเซนส์นะก็ต้องบอกว่าปังบุริเยเลยนะครับเกี่ยวเรื่องงานเลยนะเพราะว่าพระเกศเนี่ยจะตามพระอาทิตย์ไปและพระอาทิตย์เนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานก็จะมีเซนส์มีไอเดียจินตนาการนะครับเกี่ยวเรื่องของงานคาดการแม่นนะบางทีเนี่ยทำอะไรที่มันต้องเกี่ยวเรื่องของเซนส์หรืออะไรประมาณนี้นะจะประสบความสำเร็จอย่างดีนะครับเพราะว่าพระเกศเนี่ยจะตามพระอาทิตย์ไปและพระอาทิตย์ของเราตอนนี้ได้ตำแหน่งดีเยี่ยมเลยนะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับก็เรื่องของงานเรื่องของอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่นะครับโอเคนะส่งผลให้ชาวนะครับราศีสิงห์ประสบความสำเร็จนะถ้าคนไหนชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมรักษาศีลทำบุญทำทานนะครับช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยจะช่วยนะครับทำให้เราเจริญก้าวหน้านะพระเกศด้วยส่วนหนึ่งพฤหัสด้วยส่วนหนึ่งนะแล้วตนุรักเราอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าสำเร็จหมดอ่ะทำอะไรยังไงนะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ นะครับให้คุณกับดวงชะตาก็ยินดีกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับนะรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกท่านนะครับนะผมเกตเก้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยววันนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งนะครับตอนนี้นะครับมีมิติใหม่นะครับมีลูกทุ่งออนไลน์เทรนใหม่ของคนลูกทุ่งนะครับฟังก่อนโดนกว่าคลิกเลยพิมพ์ค้นหาคำว่าลูกทุ่งออนไลน์นะครับจะมีให้เราเนี่ยทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะมีดาราหมุนเวียนเปลี่ยนกันทั้งวันทั้งคืนนะครับสลับเปลี่ยนกันเป็นช่วงๆไปนะครับแล้วก็มีการขอเพลงนะครับมีการคุยมีการอะไรสนทนากันก็ว่าไปก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่นะครับของวงการลูกทุ่งนะครับก็ท่านใดสนใจก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับผมเกตเก้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ